ในคลิปนี้เป็นเมนูซอสบาร์บีคิวที่ทำจากเก๋ากี้ เก๋ากี้ช่วยบำรุงเลือด บำรุงไต บำรุงสายตา สามารถใช้เป็นเครื่องปรุง ทำให้เมนูอื่นๆของคุณกลายเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ ส่วนประกอบ เก๋ากี้ ห้าสิบ กรัม น้ำร้อน หนึ่งส่วนสาม ถ้วย น้ำมันมะกอก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หอมใหญ่หั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า หนึ่งส่วนสอง ถ้วย กระเทียมสับเล็กน้อย น้ำส้มสายชูหมัก สอง ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ขิงซอย หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา พริกป่นเล็กน้อย วิธีทำ แช่เก๋ากี้ในน้ำร้อนจนเปื่อยนุ่ม ตั้งน้ำมันในกระทะ ใช้ไฟปานกลาง ใส่หัวหอมและกระเทียมลงไป ผัดจนกลายเป็นสีใส ใส่น้ำส้มสายชู น้ำเชื่อม ขิง เกลือ พริกป่น และเก๋ากี้พร้อมน้ำที่แช่ลงไป เคี่ยวต่อไปประมาณ สิบ นาที จนส่วนผสมเริ่มข้น ปิดไฟ ปล่อยให้เย็นลง ใส่เครื่องปั่น ปั่นจนเนื้อเนียน บรรจุในภาชนะแก้ว เก็บในตู้เย็นได้นาน สอง สัปดาห์ ใช้เป็นซอสจิ้ม หรือผัดกับอาหารอื่น